รถใครอะ สวัสดีครับ ไปไหนนี่ เอาตามไปไหนผมจะไปไหนนี่ ผมรอขึ้นของจะให้ผมตามไปไหน ตามไปเลยใช่ไหม ไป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  ไปครับ เนี่ยซื้อเหล็กแค่เนี้ย ขับรถเทรลเลอร์ไปนี่นะ อุ้ย
อะไร
เปิด วันนี้เรา
นานไหมนี่
นี่เราจะตามพี่ยาวไปครับวันนี้พอดี เห็นเขาบอกว่าวิ่งทางผ่าน ก็เลย แวะทักทายกันนะครับ ก็พอดีเรามาส่ง ของที่นี่พอดีเนาะ ก็เลย พามา หาพี่ยาวนะครับ เจ๊จ๋าก็ไม่ได้อาบน้ำนะครับเพราะว่า เมื่อเช้าตื่นจากบ้านเสียสราวุธ
เอาไม่บอกไม่ไม่รู้เมื่อคืนอาบแล้ว
เสียสราวุธมานะครับก็
เอ้ยน้ำ เชี่ย เปียกตูเต็มเลย อ่ะ อุ้ยเหี่ยวหนาว
มันไม่เกี่ยวหรอกจ๋า ตัวเอง
ก็มาตั้งอยู่ดีๆน่ะ
ตัวเองนั่งเอง
จะรีบอะไรขนาดนั้นเรา
เอา หายไปไหนอ่ะ
จะอยู่ มนุษย์
เอาทิ้งเนี่ยนี่ จะพาผมไปไหนเนาะ โอ้โห ถึงบ้านแกแล้วตัวนี้ ใช่ไหม ห้วย พาผมไปไหนเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อ้าว จี พี เอส ลืมปิด จี พี เอส อันนี้ทางมาซีสวนหรือเปล่า เอาซุปเปอร์ยาวพาเราเข้าป่าเนี่ย โอ้ แมนบอลอ ดูพี่ยาวพาเรามาไปไหนเนี่ย มันไม่ใช่ทางรถพ่วงนะเนี่ย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
โอ้เลี้ยวขวาอยู่นั่นแหละ
เลี้ยวขวา
จะเลี้ยวขวาไปไหนเออ ลืมปิด จี พี เอส เอากระดาษทิ้งเลยนะมานี่
เต็มถุง
ทางเข้ามาสวนแกหรือว่าทางเข้าบ้านแก
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
โอ้เดี๋ยวก่อนสริ มาเยี่ยมบ้านพี่ซุปเปอร์ยาวก่อน
ทาง
อู้ ยังนี่ไปใส่ดิ มันมาแม่นเด้อ
แล้วจะออก
ถ้าไปตรงนี่จบเลย
มันทางไปนอน
เหยียบต้นมันเขาซะเนาะ
อืมแล้วมันจะออกได้ยังไง
อือ
อ๋อ ตรงนี้ไง
โอ้
นี่ไงสระน้ำอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวให้เจ๊จ๋า ลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวพี่จะถอยรถเข้าไปเพราะว่า
จะถอยยังไง
จะได้กลับ หัวกลับไปคืน ไปลงไป
อืม ตูดเปื้อนชาเขียวเต็ม
เออไม่เป็นไรดอก ปาด
แล้วจะออกยังไง
แล้วจะให้ผมออกยังไงเนี่ยรถพ่วงเนี่ยเจ้า
กลัวฟรีแล้ว
ควันดำมึงดูควันดำมึงดู
รถกระบะจะเข้าใช่ไหม
คงไม่ต้องถามว่าสายไหนสายโหดอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวให้เจ๊จ๋าลงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวให้เจ๊จ๋าเดี๋ยวให้เจ๊จ๋าลงก่อนแป๊บนึง
อืม แล้วจะไปยังไง
นี่นะ
แล้วเวลาผมออกอ่ะ
ฮะ
แล้วเวลาผมออกอ่ะ
ออกก็ถอยเข้าไง
อ๋อ รถกระบะ
เอาไปทางโน้นก็ถอยเข้าตรงนี้สามตันยังเข้าได้เลย
รถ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  รถกระบะ
ถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยถ้ากลับไม่ได้ก็คือ
เอาลงก่อน
แพ้สาวตันเลยครั้งเดียว
โอ้ย นี่ครับดูบ้านซุปเปอร์ยาวครับ อะไรเนี่ยทั้งแมว ทั้งซันนี่คันใหม่แล้วเนี่ย โอ้โห ใครนอนอยู่นี่นี่
ตานอนอยู่นี่ ตากับยายนอนเล่นอยู่นี่
โอ้ โหดูโฟวิน
มากับใครนี่มากับกิ๊กคนใหม่หรือกิ๊กคนเก่า
ดูแหม อ้าว เจ๊ทำอะไรเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปทำอะไร โอ้ดูอ่ะ
เอาเขามานี่ไหม รถเหยียบตรงนี้ก็ได้อ่ะ
นี่เสียบเข้านี่เลยไหม
เออถอยมาถอยมานี่
อ้าวไปเล่นขี้ตมแล้ว เอากล้วยต้นละห้าหมื่นเหรอ
กล้วย ต้นละสามสิบบาทครับ
<laughs> อ๋อติดแล้วนะโฟ
ต้นไปกับต้นกล้าลบก้อนลูกลบไปไกลก้อน
โฟวินไหมนี่พี่
ธรรมดาครับ
แล้วมันจะไปได้ไหมเนี่ย
นะ
อันนี้ลูก ทั้งสามคนเลยบ่
อันนี้ลูกชายคนโตนั้นลูกชายคนเล็กนั้นหลานครับ
อันนี้คนโต อ๋อนี่หลานไม่ใช่ลูกสาวนี่ แล้วเมื่อไหร่จะเอา
ไม่ได้ลูกสาวสักคนเลย
แล้วเมื่อไหร่จะเอา
ตั้งเอี่ยวได้กี่คนลูกสาว
ยังไม่ได้ลูกลูกสาวเลย
แล้วแล้วเราจะไปยังไงเนี่ย
คือกันแล้วเห็นว่าเป็นเพราะว่า
เฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่าเพิ่นว่าเฮ็ดบ่เป็น
เขาบอกให้เอียงซ้ายเอียงซ้ายเอียงอ่ามันแนวได้
<laughs> ผมต้องถอยหลบก่อนไหมหรือว่าเข้าได้ อ๋อ
เพื่อนไหมนี่
ไม่ไม่ไม่ ของเล่นเยอะมากเลยมาเลย แน่
เอาจอดให้เหรอ ก็ขอว่าพี่
นั่น โอ้ของเล่น อันนี้คันเก่าไม่ขายเลยคันนี้เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไหนคันไหน
เนี่ย
เอาไว้ตักงานตามหมู่บ้าน
ไม่ไม่เนี่ย
อันนี้ขายอยู่ครับถ้ามีคนซื้อก็ปล่อยอยู่
เออขายนะครับคันนี้ขาย
อันนี้
ถ้ามีใครซื้อก็จะปล่อยแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ
ช่างเดียว นี่ก็ขาย
ขึ้นรถเกี่ยวได้ไหม อันนี้อันนี้ขึ้นรถเกี่ยวได้ไหมนี่ พี่ยาว
ฮะ
ขึ้นรถเกี่ยวได้ไหม
ได้ รถเกี่ยวยังขึ้นมาได้แล้วไมโครยังขึ้นได้เนาะ
เออนี่ครับขายนะครับคันนี้ ทักมาหาซุปเปอร์ยาวนะครับดัมซิ่งซุปเปอร์ยาว อย่าไปทักหาเสียท็อปแท็บนะ <laughs> ดูสติกเกอร์เขาอยู่นู่นเสียท็อปแท็บ ป๊าด อันนี้คันใหม่ล่าสุดใช่ไหม คันที่จมไหมนี่
ฮะ
คันที่จมใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เอาแล้วคันที่จม
อ๋อคันที่จม อ๋อมัน
ที่เดินไปแล้วจุ่มอะคันไหน
ไม่ไม่
ที่พี่ลงในเฟซอะ
คันที่ลงในเฟซเหรอ มันก็จมเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้จมถึงขนาดนั้นคันนี้
ที่ว่ามือมันจมในน้ำอ่ะ
โอ้อันนั้นไม่ใช่รถเสียเล็กตัวนั้น
อ๋อ โอ้ นี่นะครับดูขับรถไปไปหนองบัวไปซื้อเหล็กแค่นี้แหละสีเส้นแค่นี้แหละ โอ้ ธรรมดาเลยครับ โอ้อันนี้ยาง ยาง แปดหรือเปล่า โหลดเตี้ย ซีรีส์เจ็ดร้อย สวยงามโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
รถสายเอียวอย่างที่มอง
บ๊ายบายสวัสดีครับ